มาครับ ปุ๊บ มันจะมี 2 ตัวนะครับ ระหว่างตัวที่ใช้งานกับตัวสำรองนะครับ ตัวไหนก็ได้นะฮะ เป็น H.264 NVIDIA อันนี้ต้องดูการ์ดจอนะครับ ว่าของเราเป็น NVIDIA ถ้าเป็น NVIDIA ก็ใช้NVIDIA แล้วนะครับผม H.264 NVE NVENC ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ถ้าเป็น AMD จะเป็นตัว ATI อะไรสักอย่างนะครับผมพอดีผมไม่ได้ใช้การ์ดจอ AMD เนาะแล้วก็ Rescale Output ตัวนี้ครับ เป็น Full Screen นะฮะ แล้วก็ Rate Control เป็น CBR Bitrate ตัวนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็น4,500ครับเพื่อนๆ เพราะว่าเรา YouTube ของเราครับมันรับมากกว่านั้นก็ไม่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ภาพของเราฉีกขาดได้ด้วยนะฮะ เพราะว่า ทางเซิร์ฟเวอร์ bitrate ที่เรา run ภาพออกไปครับ มัน คุณภาพดีกว่าที่ YouTube เขารับได้นะฮะ ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ Keyframe Interval Visual Tuning นะผมตัวนี้กดติ๊ก